เสียงสั่งจิต เนรมิตทุกสิ่งที่ปรารถนา คุณสามารถใช้คำพูดต่อไปนี้เป็นการฝึกจิตใจ เพื่อเนรมิตสิ่งที่ต้องการในชีวิต เพียงคุณมีสมาธิและจิตใจที่เบาสบาย พูดกับตัวเองทุกวันอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะได้รับพลังงานบวกที่จะทำให้ชีวิตของคุณสมปรารถนาตามที่ต้องการ ฉันเปิดใจรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันดึงดูดพลังงานบวกและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันมีพลังสร้างสรรค์ที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกความฝันของฉันกำลังกลายเป็นจริงในเวลานี้ ฉันสมควรได้รับทุกสิ่งที่ดีงามในชีวิตของฉัน ฉันเนรมิตความสำเร็จและความมั่งคั่งได้ตามที่ฉันต้องการ ความอุดมสมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันเสมอ ฉันมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทุกข้อได้อย่างง่ายดาย ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งจิตของฉัน ความมั่นคงทางการเงินเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างล้นเหลือ ฉันปล่อยพลังงานแห่งความรัก และได้รับความรักกลับมามากมาย ฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการให้เป็นจริงได้เสมอ ฉันอยู่ในกระแสของความสำเร็จและความสุข ฉันสร้างสรรค์ชีวิตที่ฉันปรารถนาในทุกวัน ทุกๆวันฉันเติบโตและเข้าใกล้เป้าหมายของฉันมากขึ้น และมากขึ้น ความสุขและความสงบภายในเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิตฉัน ฉันดึงดูดสิ่งที่เป็นบวก และดีงามเข้าสู่ชีวิตของฉัน ทุกการกระทำของฉันนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ฉันได้รับความช่วยเหลือจากจักรวาลในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความมั่นคง ในความสามารถของตัวเอง ฉันพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา พลังแห่งจิตใจของฉัน สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ทุกเวลา ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ กำลังเข้ามาในชีวิตของฉัน อย่างง่ายดาย ฉันสร้างอนาคตที่สดใส และมั่งคั่ง ฉันเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และโอกาสที่ดี ฉันมีความสามารถในการเนรมิตสิ่งที่ฉันต้องการให้เป็นจริงได้เสมอ จิตใจของฉัน มีพลังดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ฉันอยู่ในจุดที่เหมาะสม สำหรับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ฉันเป็นผู้ควบคุมชีวิต และสามารถเนรมิตสิ่งที่ฉันต้องการได้ตลอดเวลา ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการทันเวลาเสมอ อะไรที่ฉันอยากได้ ฉันได้มาง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดความสำเร็จ และความสุขในทุกๆวัน ทุกความตั้งใจของฉันเป็นไปได้ และสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งการสร้างสรรค์ของฉัน ฉันเชื่อว่าจักรวาลสนับสนุนทุกความฝันของฉัน จักรวาลช่วยให้ความฝันของฉันเป็นจริงได้ทุกเรื่อง ฉันอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จเสมอ ฉันดึงดูดคนและสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความฝันของฉัน ฉันสามารถกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้ตามที่ฉันปรารถนา ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งที่ฉันสร้างในจินตนาการจะกลายเป็นความจริงในชีวิตของฉัน พลังแห่งจิตใจของฉันสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกสิ่งที่ฉันต้องการกำลังเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันกำลังสร้างอนาคตที่สดใสและมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ฉันเปิดใจรับโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันสามารถเนรมิตสิ่งที่ฉันต้องการให้เป็นจริงได้เสมอ จิตใต้สำนึกของฉันมีพลังดึงดูดสิ่งที่ดีที่สุดให้กับฉันเสมอ ตอนนี้ฉันอยู่ในจุดที่เหมาะสมสำหรับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ทั้งด้านการงาน ด้านการเงิน และความสัมพันธ์ที่ดี ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นผู้ควบคุมชีวิต และสามารถเนรมิตสิ่งที่ฉันต้องการได้ตลอดเวลา ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการทันเวลาเสมอ ไม่ว่าอะไรที่ฉันอยากได้ ฉันจะได้รับมาง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดความสำเร็จและความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความสุขในทุกวัน ทุกความตั้งใจของฉันเป็นไปได้และสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งการสร้างสรรค์ของฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ฉันเชื่อว่าจักรวาลสนับสนุนทุกความฝันของฉันให้กลายเป็นจริง ฉันอยู่ในสภาวะที่พร้อมรับพลังงานแห่งความสำเร็จเสมอ ฉันสามารถดึงดูดคนและสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความฝันของฉันเสมอ ฉันกำหนดทิศทางชีวิตของตัวเองได้ตามที่ต้องการ ฉันเปิดใจรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตด้วยความมั่นใจ ฉันมีพลังสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ฉันดึงดูดพลังงานบวกและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันสมควรได้รับทุกสิ่งที่ดีงามในชีวิต ทุกความฝันของฉันกำลังกลายเป็นจริงในเวลานี้ ฉันเนรมิตความสำเร็จ ความมั่งคั่ง เหลือเฟือ ได้ตามที่ฉันต้องการ ความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เหลือเฟือ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันเสมอ ฉันมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายทุกข้อ ตามที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งจิตใต้สำนึกของฉัน ความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงิน เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างล้นเหลือ ฉันปล่อยพลังงานแห่งความรัก และได้รับความรักกลับมามากมาย ความรักของฉัน เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไข เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ขอบคุณความรักที่บริสุทธิ์ของฉัน ฉันสามารถทำในสิ่งที่ฉันต้องการ ให้เป็นจริงได้เสมอ ฉันอยู่ในพลังของความสำเร็จและความสุข ฉันอยู่ในกระแสของความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสรรสร้างชีวิตที่ฉันปรารถนาในทุกๆวัน ทุกๆวันฉันเติบโต และเข้าใกล้เป้าหมายของฉันมากขึ้น ความสุขและความสงบภายใน เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของชีวิตฉัน ฉันดึงดูดสิ่งที่เป็นพลังบวก และดีงามเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ทุกการกระทำของฉัน นำไปสู่ความร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล จากจักรวาลในทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีความมั่นคง ในความสามารถและศักยภาพของฉัน ฉันพร้อมที่จะได้รับทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา พลังแห่งจิตใจของฉัน สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ทุกสิ่งที่ฉันต้องการ กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันสร้างอนาคตที่สดใสและมั่งคั่ง ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ ฉันเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆในทุกๆวัน ฉันมีความสามารถในการสรรสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง จิตใจของฉันมีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันอยู่ในจุดที่เหมาะสมสำหรับการเติบโตเจริญรุ่งเรืองทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นผู้ควบคุมชีวิต และเนรมิตทุกสิ่งที่ฉันต้องการได้ตลอดเวลา ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ฉันปรารถนากำลังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันวางเป้าหมายเอาไว้ อะไรที่ฉันต้องการ อะไรที่ฉันอยากได้ ฉันได้รับมาง่ายๆสบายๆ ฉันดึงดูดความสำเร็จ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ความสุขในทุกๆวัน ทุกความตั้งใจของฉันเป็นไปได้ และสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ ฉันเชื่อมั่นในพลังแห่งการสร้างสรรค์ของตัวฉันเอง ฉันเชื่อว่าจักรวาลรักฉัน จักรวาลสนับสนุนฉันทุกเรื่อง ทำให้ทุกความฝันของฉันกลายเป็นจริง ฉันพร้อมที่จะรับพลังงานแห่งความสำเร็จในทุกๆวัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ เหตุการณ์ดีๆ โอกาสดีๆ ที่สอดคล้องกับความฝันของฉันได้เสมอ ฉันกำหนดทิศทางชีวิตของฉัน ได้ตามที่ฉันต้องการ ฉันพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างในจินตนาการ กำลังกลายเป็นความจริงในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สนับสนุน ส่งเสริมเกื้อกูลฉันตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน สนับสนุนฉันทุกด้าน ขอบคุณชีวิตที่ผาสุกของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันได้รับตามปรารถนาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณความสำเร็จ ขอบคุณความรัก ความปรารถนาดีทุกด้านที่ฉันได้รับแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ